พระกรุวัดใหม่ปากบาง อยุธยา พิมพ์เล็บมือฐานชั้นเดียว ครอบแก้วใหญ่ เนื้อผงคราบกรุเดิมๆ สันนิษฐานกันว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง ร่วมสร้างด้วย พระกรุวัดใหม่ปากบางนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณลงกรุ มีอายุเก่าพอๆกับพระสมเด็จวัดระฆังและสมเด็จบางขุนพรหมหรือสมเด็จวัดเกศไชโยก็ว่าได้ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งสันนิษฐานและเล่าขานกันมาว่า สร้างขึ้นในสมัยท่านพระอาจารย์ทรัพย์ อดีตเจ้าอาวาสองค์แรก ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี โดยสร้างขึ้นเพื่อบรรจุกรุในพระเจดีย์รายรอบบริเวณพระอุโบสถ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาในปี สองสามเก้าสี่ มีพระพิมพ์ที่สร้างขึ้นหลายพิมพ์ด้วยกัน เช่น พิมพ์ยืนประทานพร พิมพ์ปางสมาธิ พิมพ์เล็บมือ พิมพ์นางพญา เป็นต้น พระวัดใหม่ปากบาง ส่วนใหญ่เป็นพระบรรจุกรุ มีการแตกกรุออกมาครั้งแรกในช่วงสงครามอินโดจีน คือประมาณปี สองสี่แปดห้า และมีการเปิดกรุอีกครั้งในปี สองสี่เก้าห้า แต่ยังไม่ได้มีการจำหน่ายจ่ายแจก จนกระทั่งออกให้ทำบุญอย่างเป็นทางการในปี สองห้าหนึ่งแปด แต่ปัจจุบันกลับหาชมได้ค่อนข้างจะยากแล้วนะคะ โดยเฉพาะบางพิมพ์ไม่เคยเห็นผ่านตามานานแล้ว สำหรับเนื้อหาของพระกรุวัดใหม่ปากบางนี้ ส่วนใหญ่เป็นพระลงกรุ ถ้าผิวยังไม่เปิดจะมีคราบกรุ แบบคราบฟองเต้าหู้ แต่ถ้าผิวเปิดแล้วจะเห็นเนื้อในองค์พระ ผิวพระเนื้อจะหยาบ มีเม็ดแร่ เม็ดมวลสารประปราย และนอกจากนั้นยังมีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่า วัดใหม่ปากบางนี้ในสมัยก่อน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านจะพายเรือผ่าน และแวะมาพักเป็นประจำ เพราะเป็นเส้นทางผ่านของท่านเวลาที่ท่านจะลงมาจากเมืองหลวง มุ่งสู่บ้านเกิดที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง และสมเด็จท่านมีความสนิทสนมชิดเชื้อกับท่านพระอาจารย์ทรัพย์ ท่านเจ้าอาวาสของวัดเป็นอย่างมาก พระกรุวัดใหม่ปากบางนี้ในสมัยก่อนนักสะสมพระจะนิยมกันมาก ชนิดเห็นแล้วจะต้องจับ ประมาณแบบพระวัดพลับหรือพระกรุวัดเงินคลองเตย เพราะสันนิษฐานกันว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ร่วมกันสร้างพระชุดนี้กับท่านพระอาจารย์ทรัพย์ วัดใหม่ปากบางในสมัยนั้นด้วย ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆเล่ากันมานานแล้วว่า ถ้าหากยังไม่มีพระสมเด็จวัดระฆัง วัดบางขุนพรหม หรือวัดเกศไชโย ให้หาพระกรุวัดใหม่ปากบางมาบูชาแทนได้เลย พุทธคุณเท่าเทียมกัน นักเล่นในวงการกล่าวขานถึงพุทธคุณกันมาอย่างยาวนาน จนได้ขนานนามว่ารุ่นซับโต คือหลวงพ่อทรัพย์และสมเด็จโต พระองค์นี้พิมพ์เล็บมือครอบแก้วใหญ่ พระสวยมาก คราบกรุเดิมๆ ดูง่ายจริงๆนะคะ เด่นด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด และโชคลาภดีมาก พระสวยเดิมๆ แท้ดูง่าย เริ่มหายากแล้วนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ